สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดูวันนี้ไหมนี่ นี่องุ่นเยอะมากค่ะเพื่อนๆดู ดู ดู ดูค่ะ <laughs> ดกมาก ของใครล่ะคะ ของใครล่ะคะ ข้างอุ้ยอุ้ยข้างบ้านค่ะองุ่นของข้างบ้านค่ะ เขาข้ามมาฝั่งดิฉันดิฉันก็จับเขามัดไว้หมดเลยค่ะ ลูกสาวเขามาบ้านดิฉันก็เลยจับมัดไว้เลยค่ะ นี่มาดู เห็นไปเห็นบ้านพี่หน่อยเข้ามา <laughs> นี่ดิฉันจัดการฮุกเขาไว้ค่ะ มัดไว้ค่ะ นี่นี่ดูเขาออกลูกเต็มเลยค่ะ ดิฉันกะว่าอะไรรู้ไหมวางแผนอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆจะให้มันแบบว่าไปโน้นเลยจะล้อมด้วยอะไรนะอะไรนะเขาเรียกอะไร จะล้อมด้วยองุ่นค่ะ วันนี้ก็เลยแบบว่า ตัดมันมีอากาศนิดนึงก็เลยได้นี่นี่ดูกล้วยดิฉันค่ะ <laughs> น่ารักมากลูก โอ้ยแล้วมาดูของดิฉันค่ะ <laughs> นี่ค่ะของดิฉัน <laughs> อยู่ตรงนี้ อันนี้ของบ้านดิฉันค่ะ เขาออกลูกนะนนน่ะ เต็มเลยค่ะ แต่ว่าไม่งามเหมือนฝั่งนั้นโน้น แต่ว่าเขาออกทีหลังของบ้านบ้านข้างๆแต่ดกมากค่ะเพื่อนๆนี่ดูดูดกมาก แต่ต้องมาดูตอนว่า <laughs> มันอะไรนะ มันจะแข็งแรงได้ไหมเพราะว่าอากาศปีนี้นะแลแล้วก็นะโอ้แต่บอกได้เลยว่าองุ่นดกมากค่ะ อยากจะรู้บ้านพี่หน่อยนี่คงจะดกสุดๆ เพราะว่าบ้านเขาเต็มที่เนาะแต่นู่นนะ <laughs> ชื่นชมมาก ไม่ปลูกก็ได้กินคนมันโชคดีเนาะดู ดูค่ะเพื่อนๆดูองุ่นบ้านเขา ดิฉันจับมัดไว้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ตัดแล้วดูสินี่ตัดใบก็ทิ้งนะคะตัดใบทิ้งเพราะว่ามันแบบว่ามัน cover หมดเลย ดูไปตัดพลาดดูสิไปเสียไปเลยช่อหนึ่งนะเสียดายมากเลยเนี่ยเสียดายจริงๆไม่เป็นไรแบบสงสารเขาไม่ใช่เสียดายหรอกสงสารคือนางเนาะดูสิน่าจะโตโตดันมาโดนอีนางนี่ตัดซะก่อนเอาส่งท้ายค่ะวันนี้อากาศอังกฤษนะคะ วันนี้เพื่อนๆค่ะอากาศนี่คือที่เห็นเห็นนี่มันแบบว่า <laughs> ไม่แน่นอนนะคะ <laughs> 5 นาทีแดด 5 นาทีฝนนะคะ มาดูชมดอกไม้ของดิฉันก็แบบว่า ให้ความสวยงามอู้ดูท้องฟ้านะมันสวยจริงๆเลย blue แบบว่า ดู hollyhock hollyhock มันสวยน่ะดูดูค่ะเพื่อนๆดูดูอันนี้สีนี้สีชมพูละมุนละไมค่ะ แต่บอกได้เลยว่าปีนี้นี่ fig ดิฉันนี่ไม่ได้การเลยค่ะ เพราะว่าอากาศไม่เป็นใจแต่ก็มีลูกแต่ว่าปกตินะตอนนี้มันต้องสุกได้แล้วนะ แต่ไม่สุกค่ะ เพราะว่ามันร่วงไปแล้วก็เหลืออันที่แข็งแรงที่สุดจริง ๆ นี่ราสเบอร์รี่ของดิฉันก็แบบว่าอะไรนะ เก็บมันทุกวันเลยค่ะ เหลือกินเหลือใช้ค่ะ เหลือเฟือค่ะดูสิ ลูกป้าติ้งโหน่งเลยเพื่อนๆเอ้ยเอาไปปลูกนะ ปลูกยังไงก็ได้กินมะเขือเทศจ๋านี่ ออกแต่ดอกแล้วลูก ไม่รู้ว่าจะยังไง เพราะว่าอากาศมันไม่ได้จริงๆค่ะเพื่อนๆดูสิ ออกดอกมาก็แบบว่าเนาะก็แล้วแต่นะลูกเนาะอดทนแข็งแรงลูกหนูแข็งแรงหนูแข็งแรงเก่งๆลูกแม่ดูสิ เก่งลูกเก่งเก่ง เนาะทนุถนอมบ่มปันไป เฮ้ย ฟิกเนาะฟิกเอ้ยลูกจ๋าดู ดู ปีนี้นี่แม่อุตส่าห์ว่าจะได้แจกเพื่อนกินเยอะๆเลยนะ ปีนี้สุดท้าย แหมไม่เป็นไรนะลูกเนาะเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ แล้วเขาก็มีด้วยนี่เนี่ยครับเพื่อนๆขาเนี่ยบักเห็นไหมเนี่ย มีแบบว่าตามต้นไม้หมดเลยนะ ตามต้นมงต้นไม้เนี่ย ไปว่าแล้วก็ไปค่ะ มา ไปจบที่เริ่มต้นองุ่นแล้วก็ไปจบที่องุ่นของเรา <laughs> ของเราค่ะของเรา <laughs> มาบ้านเราก็ต้องเป็นของเราใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะไป bye bye